สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันอีกเช่นเคยนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนทุกคนจัดทีมไว้สู้บอสในกิจกรรมต่างๆกันนะ โดยเวลาที่เราไปเล่นกิจกรรมต่างๆเนี่ยมันจะมีบอสให้มาสองระดับนะทุกคน ก็คือบอสระดับทั่วไปและก็บอสระดับยาก ซึ่งบอสระดับยากเนี่ยมันไม่เป็นปัญหาอะไรหรอก เพราะว่าเราสามารถใส่ตัวละคร meta ล่าสุดได้นั่นเองนะ แต่ว่าไอ้บอสระดับทั่วไปเนี่ยมันเป็นปัญหาแบบยิ่งใหญ่เลยทุกคน เพราะว่าตัวละครที่เราสามารถใส่ได้เนี่ยมันจะเป็นตัวละครระดับ เอส อาร์ R แล้วก็ N เท่านั้นนะเนี่ยเห็นเปล่าเออแต่บอสระดับยากอย่างที่บอกไปคือมันใส่ meta ล่าสุดได้หรือว่าเป็นตัว rare ระดับเริ่มต้นหรือ เอส เอส อาร์ เนี่ยก็คือใส่ได้ซึ่งมันเป็นตัวละครที่เราปั้นอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเป็นอะไรที่ผ่านได้ง่ายนั่นเองแต่ระดับ เอส อาร์ R หรือ N เนี่ยมันเป็นตัวละครที่แบบไม่เก่งอะเออเราเอามาเราก็ไม่ได้ปั้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเอาตัวละครพวกเนี้ยไปตีบอสมันก็จะยากนั่นเองรวมถึง core ที่มีในตัวละครระดับเนี้ยมันเป็น core ที่ไม่ได้เพิ่มความอึดให้กับทีมเหมือน core โบลอสคอม้าหรือคอเด็กนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่โดนบอสตีเนี่ยทีเดียวตายอยู่แล้วเออตายแน่นอนไม่ต้องคิดอะไรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราตีบอสมีสิบรอบเนี่ยบอสตีรอบหนึ่งตายตัวหนึ่งมีหกตัวมันคือมันคือเล่นได้แค่หกรอบทุกคนก็แบบแตกแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ยากมากนะในการที่จะรีด damage สูงสุดในตัวละครระดับพวกนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมก็เลยจะมาสอนทุกคนจัดทีมตัวละครระดับ เอส อาร์ R แล้วก็ N กันนะ อ่ะเปิดมาให้ดูก่อนเลยนะนี่ก็คือมีสามหน้านี้นะที่เราจะจัดกันซึ่งสิ่งแรกที่ผมจะไปพูดนึกถึงเนี่ยก็คือตัวละครที่เป็นตัว core นะซึ่ง core ในตัวละครระดับเนี้ยมันจะมีอยู่แค่ระดับ เอส อาร์ นะเออก็คือจะมี Genos มี Mosquito Girl มีหน้ากากหวานมีดรจีนัสแล้วก็บากุซันนะซึ่งอย่างที่บอกไปว่าบอสตีทีหนึ่งตายหนึ่งทีเพราะฉะนั้นเนี่ย core ที่จะเอ่อ core ที่จะเอามาเนี่ยมันจะต้องเป็น core ที่ทำให้ทีมอึดขึ้นนั่นเองเออซึ่ง core ที่ทำให้ทีมอึดขึ้นเนี่ยจะมีสองตัวนะก็คือดรจีนัสแล้วก็น้อง Mosquito Girl นะซึ่งน้อง Mosquito Girl เนี่ยมันจะทำการชุบชีวิตเพื่อนในรอบสองได้หนึ่งตัวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราไปเล่นเนี่ยมีตัวละครหกตัวชุบได้หนึ่งเนี่ยรวมกันเป็นเจ็ดนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะยื้อได้เจ็ดรอบนะอ่าแล้วก็ดรจีนัสเนี่ยมันจะเป็น core ที่สามารถสร้างร่างโคลนนิ่งมาแทนตัวละครแนวหน้าที่ตายไปได้สองตัวต่อหนึ่งแนวนะเพราะฉะนั้นมันสองคูณสามแนวก็จะเป็นหกตัวหกตัวคูณกับตัวละครปกติหกตัวเราก็เป็นสิบสองเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวเนี้ยจะยื้อได้สิบสองรอบซึ่งมากกว่าน้อง Mosquito Girl เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะแนะนำเป็น core ของดรจีนัสนะทุกคนอันจะเป็น core ที่ทำให้ทีมอึดได้มากที่สุดเท่าที่จะอึดได้แล้วนะเพราะฉะนั้นในทีมที่จัดได้หกตัวเนี่ยจะมีดรจีนัสแล้วหนึ่งตัวนะทุกคนซึ่งดรจีนัสเนี่ยเวลาจัดทีมเนี่ยเราก็ต้องมีการเอาตัวละครสายอาวุธหนึ่งตัวต่อสู้หนึ่งตัวเทคนิคหนึ่งตัวแล้วก็สายพลังหนึ่งตัวนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะมาพูดทีละสายก่อนนะอันดับแรกเนี่ยเราไปดูที่สายเทคนิคนะซึ่งสายเทคนิคเนี่ยก็คือตัวดรจีนัสนั่นเองตัวมันเองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือโอเคมีสายนี้แล้วก็ข้ามไปสายต่อไปนะต่อไปจะเป็นสายพลังนะทุกคนสายพลังเนี่ยตัวละครส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็น damage โดยตรงนะมันไม่ค่อยมีอะไรมากนะทุกคนบางตัวเนี่ยอาจจะมีไล่โจมตีอย่างนั้นก็คือไล่โจมตีได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดสองครั้งรวมกันเป็นหนึ่งร้อยหกสิบนะหนึ่งร้อยหกสิบรวม damage โจมตีเนี่ยก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหมรวมเป็นสาม ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเฮ้ยมันเยอะนะไอตัวนี้เยอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจดไว้ก่อน สามร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวอื่นเนี่ยมันก็อาจจะเยอะแต่ผมคำนวณแล้วแหละมันไม่เยอะอย่างเนี้ยแปดสิบคูณสอง หนึ่งร้อยหกสิบเหมือนกันบวกกับอีกหนึ่งร้อยยี่สิบเป็นสองร้อยแปดสิบไม่เยอะเท่าสามร้อยสี่สิบนะอันนี้เยอะสุดจดไว้นะทุกคน ต่อไปนี้ก็คือมาได้ skill เนี่ยก็คืออันนี้ก็เป็น damage คงที่ไม่มีอะไรนะแต่ตัวอิโซโกะเนี่ยมันจะมีข้อพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ skill ulti เนี่ยจะทำการเพิ่มอัตราสะท้อน damage ให้กับตัวละครฝั่งตนทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอย่างที่บอกว่าบอสตีเราทีเดียวแตกบอสมันอาจจะตีแรงแบบ พันเปอร์เซ็นต์ หมื่นเปอร์เซ็นต์ อะไรเลยก็ได้นะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ พันเปอร์เซ็นต์ หมื่นเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็โอ้โหเยอะอะคือเราไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่อะแต่ผมคิดว่า damage มันน่าจะแบบ เป็นหลายพันอะเออหลายพันเปอร์เซ็นต์ของตัวละครที่เรามีหรืออาจจะเป็นหลักหมื่นก็ได้ซึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของหลักหมื่นเนี่ยก็คือสอง สองพันอะเออ สองพันเปอร์เซ็นต์ อะเหมือนเราสะท้อน damage ไป สองพันเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตี สองพันเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันเป็นอะไรที่เยอะมากนะเทียบกับ สามร้อยยี่สิบ คือคนละชั้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเก็บไว้เลยผมว่าเนี่ยคือเป็น choice ที่ดีสุดๆเลยนะอ่ะแต่จดไว้ก่อนเผื่อมีระดับ เอส อาร์ ที่ตีแรงกว่าระดับ N นะอ่ะก็มาดูกันว่ามีหรือเปล่าอ่ะแน่นอนว่าน้องวิคเตอร์ก็ตี หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัดทิ้งไอตัวเนี้ยจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเลือดแต่ว่าอย่างที่บอกคือบอสตีทีเดียวตายไม่ใช่ว่าตีแล้วแบบเกือบตายมันแบบฮิวเลือดไปก็ไม่ได้อะไรอ่ะเออมันทีเดียวแตกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตัดทิ้งไปได้เลยนะฟูบุกิมีการสร้างโล่เหมือนกันแต่ว่าโล่เนี่ยมันคือมันอึดไม่พอทุกคนบอสตีทีเดียวแตกตายเหมือนเดิมนะต่อไปราชาน่านฟ้าเนี่ยจะเพิ่ม damage อันนี้จะมี passive เพิ่ม damage โบนัสให้ทีมตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองรอบนะซึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมบอกเลยว่าตัดทิ้งไปได้เลยนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะไอตัวนี้ก็คือเพิ่มสะท้อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันซึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือตัวละครฝ่ายเราโจมตีเป็น damage โบนัส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแน่นอนว่ามันตีไม่เท่ากับตัวบอสหรอกเนาะบอสอะแรงกว่าแล้วเปอร์เซ็นต์มันเท่ากันเราก็เอาของบอสดีกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเอาตัวนี้ดีกว่าราชาน่านฟ้านั่นเองรวมถึง damage โบนัสใน rank พวกเนี้ยมันไม่ค่อยมีนะทุกคนเออมันน้อยมากเพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันแทบไม่ได้ใช้อะใช้จริงไม่ได้ก็ตัดทิ้งไปนะ ต่อไปก็เป็นคอมบุ Infinity นะนี่คือทำ damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีแปะกัดก่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันทุกๆการเคลื่อนไหวก็คือมีทีมเราหกมีบอสหนึ่งรวมไปเจ็ดก็เป็นสองร้อยสี่อ่าเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบ บวกกับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสองร้อยยี่สิบ ซึ่งมันก็ไม่ได้แรงนะเออไม่ได้แรงนะถ้าเทียบกับตัวนี้ สามร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือตัดทิ้งไปได้เหมือนกันนะต่อไปก็จะเป็นผีเสื้อ ดี เอ็กซ์ นะผีเสื้อ ดี เอ็กซ์ เนี่ยก็จะมี skill ulti หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีการสร้างสนามพลังระเบิด หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมเป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ อันนี้เท่าไหร่ สามร้อยสี่สิบ เอออันนี้ถึงจะใช้ดวงก็เหอะแต่มันก็ สามร้อยสี่สิบอะมันมากกว่าผีเสื้อ เอ็กซ์ ดี เพราะฉะนั้นก็ตัดทิ้งไปนะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเหลืออยู่สอง choice ก็คือเผ่าน่านฟ้าไหวพริบกับอิโซโกะซึ่งเผ่าน่านฟ้าไหวพริบเนี่ยทำ damage ได้สูงสุด สามร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เนี่ยอ่าแต่เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันอาศัยดวงด้วยนะคือมีโอกาสแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะไล่โจมตีซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่าอ่ะก็คือ มันก็คือดวงอะเออก็ก็มันดวงอะแต่เนี่ยคือชัวร์ๆยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วบอสตีแรงแน่ๆคือ damage อาจจะแบบเป็นหลักพันเปอร์เซ็นต์เลยแน่นอนอะเออมันแรงแน่นอนจากที่ผมไป test มาแล้วเนี่ยมันแรงเกินพันเปอร์เซ็นต์แน่นอนเพราะฉะนั้นผมมองว่าอิโซโกะคือดีสุดแล้วเออในสายอันนี้นะสายพลังนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในสายพลังผมก็จะอิโซโกะนะทุกคนก็คือมีสองตัวแล้วคือดรจีนัสแล้วก็อิโซโกะนั่นเองต่อไปก็จะเป็นสายอุปกรณ์นะอุปกรณ์เนี่ยก็ไล่ดูทีละตัวเลยนะอันนี้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็น damage โดยตรงไม่มีอะไรคือตัดทิ้งได้เลย damage โดยตรงเนี่ยคือตัดทิ้งได้เลยนะ ต่อไปก็จะเป็น Esthetician Man อันนี้เนี่ยมันจะมีโจมตีปกติทำ damage บทขยี้ไม่ใช่บทขยี้แปะ debuff บทขยี้ซึ่งจะทำให้อัตราลด damage ลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราลด damage คืออะไรอัตราลด damage เนี่ยหมายความว่าเวลาที่เราโจมตีโดยตรงไปเนี่ยไม่ใช่เผาไหม้ไม่ใช่โบนัสอะไรพวกนี้นะมันจะมีอัตราลด damage อยู่เช่นบอสเนี่ยเราตีไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมบอสมีอัตราลด damage อยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเนี่ยมันคือตรงเนี้ยอัตราลด damage เนี่ยคือลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ ห้าสิบ นั่นเองซึ่งการที่แปะ debuff บทขยี้เนี่ยมันจะทำให้จาก ห้าสิบ ลดไป สามสิบ หรือ ยี่สิบ damage ก็จะเข้า แปดสิบ นั่นเองเอออันนี้ก็คือมีผลเยอะมากในระดับ เอส อาร์ อาร์ เอ็น นะเพราะว่าระดับพวกนี้มันจะไปเน้น damage โดยตรงนั่นเองนะทุกคนอันนี้คือจดไว้ก่อนนะลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ โจมตี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราลด damage ลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จดไว้นะต่อไปก็จะเป็นระดับ R นะซึ่งเนี่ยไม่มีอะไรเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็น damage โดยตรงเห็นปะ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์พวกเอ่อแก๊งฟูบุกิอ่ะเออถ้ามีแก๊งฟูบุกิจะเพิ่ม damage อะไรพวกนี้ซึ่งอันนี้ผมตัดทิ้งไปคือ damage เฉยๆอ่ะเออมันเฉยๆอ่ะมาดูคือถ้าจะที่เอา damage โดยตรงเนี่ยมาระดับ เอส อาร์ ดีกว่าเพราะเป็นระดับที่สูงกว่า damage ก็จะมากกว่านั่นเองนะทุกคนซึ่งระดับ เอส อาร์ เนี่ย damage ส่วนใหญ่ก็จะพอกันนะเห็นปะหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อย ร้อยเท่าไหร่อะไรพวกนี้เอออันเนี้ยเท่ากันหมดเลยแต่จะมีสองตัวที่โดดเด่นขึ้นมานะก็คือหน้าพุดดิ้งนะหน้าพุดดิ้งเนี่ยจะสร้าง damage อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็เดสกาโตลิกุเดสกาโลตอ่าช่างมันเถอะเออคืออันนี้จะทำ damage อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันก็มากกว่าตัวอื่นแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่เราควรโฟกัสก็คือสองตัวนี้นะทุกคน ซึ่งตัวอ่าตัวอะไรนะหน้าพุดดิ้งเนี่ยมันจะสร้าง damage ที่ สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแล้วก็มีการแปะ debuff บทขยี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเดสกาโตลิงกุเนี่ยมันทำ damage แค่ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ debuff บทขยี้เนี่ยมันแปะอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็คือมากกว่าหน้ากากพุดดิ้งถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคน สามสิบห้าลบห้า สามสิบ ก็เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมซึ่งไอตัวเนี้ยมี damage น้อยกว่าก็จริงเห็นปะสองร้อยห้าสิบ น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยมันสามารถกู้คืนมาได้ทุกคนก็คือต่างกันที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมการที่จะเอาตัวอื่นมาตีให้ครบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยไอ้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ความต่าง ห้าเปอร์เซ็นต์ มาตีให้ครบ สามสิบ เนี่ยเราต้องไปคิดย้อนกลับเนาะซึ่งคิดย้อนกลับมาแล้วเนี่ยก็คือจะอยู่ที่ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยมาบวก สองร้อยห้าสิบ ก็จะเท่ากับ สอง ร้อยแปดสิบ ตรงนี้นั่นเอง ซึ่งถ้าสมมติตัวละครแต่ละตัวเนี่ยโจมตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หกตัวก็ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดี เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยคือยังไงก็กู้คืนแน่นอนแถมยังได้เยอะกว่านั้นด้วยนะ เพราะว่าเวลาที่เราไปสู้จริงเนี่ยมันจะมี damage ป่ะ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็เกินมา หนึ่งร้อยห้าสิบ จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของแต่ละตัวถูกแล้ว ถูกไหมเออเพราะฉะนั้นเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็เพิ่มไปแบบทวีคูณไปอีกทุกคน สมมติทีมตีรอบนึงคือ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ไอ้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาบวก สองร้อยห้าสิบ ตรงนี้ก็คือ สามร้อย ก็มากกว่านี้ สองร้อยแปดสิบ อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าเดสกาโตริกุดีกว่าแน่นอนนะ นอกจากนั้นเนี่ยเดสกาโตริกุเนี่ยมันจะมีการเพิ่มเอฟเฟกต์อีกก็คือเวลาที่บอสติดบทขยี้เนี่ยมันจะโดนลดอัตราต้านคีอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าทีมเราเนี่ยจะตีติดคีง่ายขึ้นนั่นเองนะทุกคน เพราะฉะนั้นมันเป็นตัวที่ดีที่สุดใน rank ในสายอาวุธเลยนะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวที่สามนั่นเองอ่ะตัวที่สามเป็นเดสกาโตริกุนะทุกคน แต่ในกรณีที่ไม่มีตัวเนี้ยอ่ะผมลืมพูดในกรณีที่ไม่มีไปเนาะอ่ะเอาที่ดรจีนะเนี่ยผมว่าทุกคนมีอยู่แล้วนะ แต่ถ้าไม่มีเนี่ยก็ใช้คอยูแล้วกัน ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าเออคือถ้าไม่มีคอดรจีนะเนี่ยผมมองว่าเอาคออะไรก็แทบไม่ต่างนะ เพราะฉะนั้นผม fix fix สายเทคนิคเป็นตัวนี้แล้วกันนะทุกคนคือ fix ไปเลยตัวนี้ ต่อไปสายพลังเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะ อันนี้ผมมาพูดก่อนในกรณีที่ไม่มีอิโซโกะนะ ถ้าไม่มีอิโซโกะเนี่ยผมแนะนำเป็นผีเสื้อ เอ็กซ์ ดี ก่อนละกัน เพราะว่าตัวเนี้ยมันใช้ดวงเยอะเกินไป แต่ในกรณีที่ไม่มีผีเสื้อ เอ็กซ์ ดี เนี่ยผมก็จะนำเป็นอ่าเป็นตัวเผ่าน่านฟ้าไหวพริบละกัน เป็นตัวนี้นะ ไอตัวที่โจมตีตัวเดียวนั้นเนี่ยเป้าหมายแล้วเดียวไอตัวอื่นเนี่ยมันจะโจมตีแบบแนวตั้ง ส่วนนี้ก็จะโจมตีเป็นแนวนอนนะเอออันนี้พวกเนี้ยก็คือมันจะต่างกันตัวเนี้ยจะแรงสุดก็คือเอาเป็นตัวนี้แทนเออคือถ้าไม่มีอิโซโกะไม่มีผีเสื้อ เอ็กซ์ ดี ก็มาตัวนี้ต่อ แล้วถ้าไม่มีตัวนี้เนี่ยก็เป็นโคบุ Infinity แล้วถ้าไม่มีโคบุ Infinity เนี่ยก็เอาตัวไหนก็ได้คือมันก็ไม่ต่างกันแหละอ่ะแล้วก็โคบุ Infinity เผื่อใครสงสัยนะไอ้ชำนาญไอ้กัดก่อนตรงเนี้ยคือแปะไปแล้วเวลาติดมันซ้อนทับไม่ได้นะก็คือแบบแปะไปสิบอันมันก็ติดแค่อันเดียวนั่นเองนะทุกคนอันนี้ผมไปลอง test แล้วแปะสองรอบก็คือมันก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็คือมันติดแค่อันเดียวมันไม่เหมือน meta ใหม่ที่แบบชำนาญกัดก่อนนั้นติดได้หลายรอบอะไรพวกนั้นคือต่างกันอยู่นะอ่าต่อไปก็จะเป็นสายอุปกรณ์นะคือถ้ากรณีไม่มีเดสกาโตริกุเหมือนผมเนี่ยก็จะใช้เป็นหน้าพุดดิ้งแทนแต่ถ้าไม่มีหน้าพุดดิ้งเนี่ยจากที่ผมไปเทียบมาทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นสติงเกอร์นะแล้วถ้าสติงเกอร์ไม่มีเนี่ยก็จะเป็นตัวสว่านซามูไรนะอันนี้ก็คือผมเทียบจากตรงเนี้ยเห็นไหมร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เท่าไหร่ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ๋อไม่ใช่เป็นสปริงมาแตงก็คือถ้าไม่มีเดสกาโตริกุเนี่ยเอาเป็นหน้าพุดดิ้งแล้วก็จะเป็นสติงเกอร์แล้วก็สปริงมัสแตร์แล้วค่อยเป็นสว่านซามูไรนะก็คือไล่ๆมาพวกนี้แหละอ่าก็คือประมาณนี้นะต่อไปก็จะเป็นสายต่อสู้นะก็คือตอนนี้เรามีสามตัวเนาะก็เป็นสายเทคนิคหนึ่งพลังหนึ่งอุปกรณ์หนึ่งเป็นสามตัวต่อไปก็จะเป็นสายต่อสู้สายต่อสู้เนี่ยก็ไล่มาที่ระดับ N ก่อนเลยนะระดับ N เนี่ยไม่มีอะไรมากนะทุกคนก็คือเนี่ยมีแปะ damage อะไรพวกนี้ก็คือเฉยๆอะพวกนี้ damage มันน้อยตัดทิ้งได้เลยอันนี้ก็เหมือนกันไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะตัดทิ้งได้เลย damage โดยตรงเน้นๆนะทุกคนมันแบบไม่เยอะอะเออไม่เยอะอ่าอาจจะมีตัวนี้มา buff ซึ่ง ผมมองว่ามันก็ไม่ได้เยอะเพิ่มเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เยอะเออก็คือตัดทิ้งตัดทิ้งจนถึงระดับสุดท้ายแล้วอันนี้จะเป็นระดับ เอส อาร์ ซึ่งตรงเนี้ยมันจะมีข้อสังเกตอยู่นิดนึงก็คือตรงเนี้ยมันจะมีการแปะ buff damage ด้วยนะแปะ debuff damage ใส่บอสด้วยนะซึ่งตรงเนี้ยมันจะช่วยเพิ่ม damage ให้แรงขึ้นทุกๆครั้งที่บอสโดนโจมตีอย่างเช่นผมแปะอันนี้ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมตอนบิดคิงโจมตีไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะโดน damage ของบิดคิงเพิ่มไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนั้นนะทุกคนสเน็กตีไปเนี่ยก็เพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ของตัวสเน็กอะไรเงี้ยเออมันมีการแปะเพิ่มเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็คือต้องมาเทียบกันนะอ่าอย่างเนี้ยคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้แปะเท่าไหร่แปะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเท่ากันอะไรพวกเนี้ยเอออันนี้แปะเท่าไหร่แปะอันนี้ไม่บอกอันนี้ไม่บอกอันนี้ไม่มีนี่หว่าไม่ใช่ไม่บอกแล้วก็ฮามุคิจิอันนี้แปะเท่าไหร่แปะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อู้อันนี้เยอะแล้วเยอะแล้วเออน่าสนใจนะก็คือจดไว้ทุกคนซึ่งตรงเนี้ยผมต่อไปที่มาดู damage เนี่ยต่อไปแล้วก็มาดู debuff damage แล้วใช่ไหมต่อไปแล้วก็มาดู skill ulti กันว่าตัวไหน damage แรงระหว่างไอตัวที่แบบแปะเท่ากันเนี่ยป่ะก็คือตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ถูกไหมสามตัวอ่าตัวแรกเนี่ยหน้ากากหวานจะทำ damage อยู่ที่ สองร้อยถึงห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเห็นป่ะสูงสุด ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ สองถึงห้า ครั้งก็คือ สองร้อยถึงห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองซึ่งกลางๆเนี่ยคือ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะทุกคนต่อไปก็จะเป็นบีคิงบีคิงเนี่ยทำ damage ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่จะมีไล่โจมตีอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สามครั้งเป็น สองร้อยสี่สิบ สองร้อยสี่สิบ บวกอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยก็คือ สามร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นอันนี้จะค่อนข้างเยอะเลยนะ สามร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ สามร้อย คืออันนี้มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองต่อไปก็จะเป็นตัวฮามุคิจิฮามุคิจิเนี่ยทำ damage ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนซึ่ง ก็ร้อย ร้อย ร้อยแปดสิบอะเออมันก็ไม่ได้แรงอะไรเนาะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็มองว่าเออ มันน้อยอะน้อยอะถึงจะต่างกัน สิบเปอร์เซ็นต์ แต่หน้ากากหวานกับบิดคิงอะมันทำ damage ที่แบบแรงกว่าเลยนะเออแรงกว่าเลยแล้วก็มันแปะ debuff เหมือนกันน่ะถูกไหมเออแปะ debuff เหมือนกันเพราะฉะนั้นผมมองว่าไม่จำเป็นที่ต้องเอาฮามุคิจิก็ได้คือมันแปะ debuff เหมือนกันไม่พอไอ้ตัวนี้ยังแบบเออแรงกว่าอีกอะเออมันอาจจะต่างกัน สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีส่วนต่างที่แบบมาเทียบมาอะไรเงี้ยอ่าอ่าเดี๋ยวผมมาคำนวณส่วนต่างให้แล้วกันเผื่อใครสงสัย หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับบิดคิงเนี่ยอ่าเทียบกับหน้ากากหวานแล้วกัน สามร้อยเปอร์เซ็นต์ คือต่างกัน หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ การที่ทำ damage ให้กลับขึ้นมา หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องตีมาทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย damage อะเออ หนึ่งพันสองร้อย damage ซึ่งผมมองว่าเฮ้ยมันก็ค่อนข้างเยอะนะแล้วเราก็ไม่รู้จะเอาไปทำไมรวมถึงตัวเนี้ยมันหายากด้วยเพราะฉะนั้นผมมองว่าเอาหน้ากากหวานไปเลยดีกว่านะเพราะฉะนั้นหน้ากากหวานก็จะเป็นตัวที่สี่ในสายต่อสู้นะคนคือทำ damage ได้สูงเลยแล้วก็แปะ debuff แรงด้วยแล้วก็บีคิงด้วยอันนี้ก็เอามาด้วยนะคนเพราะว่าเห็นป่ะอันนี้ damage สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอย่างที่ผมไล่ไปให้ดูทุกสายเมื่อกี้มันไม่ค่อยมีตัวที่ทำ damage ได้ขนาดนี้นะเออ damage ได้เยอะแถมสูงสุด ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยแล้วก็กลางๆคือ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมเอาไปเลยหน้ากากหวานต่อไปก็คือบีคิงอันนี้บีคิงเป็นตัวที่ห้าคืออันนี้ก็คือจริงๆมันดีกว่าหน้ากากหวานด้วยผมพูดสลับกันเฉยๆอันนี้คืออย่างที่บอกไป damage มันแรงอยู่แล้วแปดสิบคูณสาม สองร้อยสี่สิบ สองร้อยสี่สิบ บวก skill ulti อีกสามร้อยหกสิบคือแรงมากหรือตีธรรมดาก็ได้มันต่างกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงเนี้ยจากที่ผมลองไปเล่นมานะผมสงสัยมากเลยผมรู้สึกว่าตีธรรมดาแรงกว่าตอนที่ใช้ skill ulti อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม เออไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมไป test ให้ดูเลยแล้วกันอ่ะก็เอาเป็นว่าบิดคิงแล้วก็หน้ากากหวานนะได้มาสองตัวรวมเป็นห้าตัวนะซึ่งจะขาดอีกตัวหนึ่งอันนี้ก็ต้องไปเทียบ damage กันนะทุกคนซึ่งจากที่ผมไปเทียบมาเนี่ยตัวที่ damage แรงที่สุดต่อไปเนี่ยก็จะเป็นตัวแม็กสายฟ้านะซึ่งแม็กสายฟ้าเนี่ย damage ที่แรงก็คือโจมตีธรรมดา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีมีแปะเผาไหม้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ และตอนโจมตีธรรมดาเนี่ยก็คือจะมีโบนัส damage เพิ่มอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กรณีที่ตีศัตรูที่ติดเผาไหม้นะก็รวมเป็น สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงเนี้ยหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยตัวละครสายอื่นมาตีแรงกว่าไม่ใช่หรอใช้ skill ulti อะอย่างที่ผมบอกไปว่าผมเทียบ skill ulti มาเยอะมากนะทุกคนซึ่งพลังมันไม่พอนะคอจีนัสมันไม่ได้แบบให้พลังเยอะขนาดนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่จะเทียบเนี่ยก็คือควรดูตัวที่มันโจมตีธรรมดาแล้วแรงไปด้วยคือตัวที่ตีธรรมดาแล้วแรงที่สุดเนี่ยก็จะเป็นแม็กสายฟ้านั่นเองนะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเพิ่มเข้าไปเป็นหกตัวนะซึ่งหกตัวเนี่ยก็คือตามนี้เลยทุกคนนี่จัดทีมให้เห็นตามนี้เลยนะโดยเรียงตัวที่โจมตี skill ulti เนี่ยก็คือตามนี้เลยเออตามนี้เลยหน้ากะหวานเนี่ยตีตีตัวแรกเลยนะคนคือตีไปปุ๊บแปะ debuff อะไรนะ debuff เนี่ย debuff เนี่ย หน้ากะหวาน debuff damage เออ debuff damage เป็นชื่อที่แปลกดีเหมือนกันนะเออปกติเวลาตีไปอีกทีมโดน damage อันนี้ก็คือ debuff ชื่อ damage ด้วยอะโอเค debuff damage นะคือตีไปปุ๊บแปะ debuff damage ปั๊บก็คืออีทีมแปะ debuff damage แล้วก็จะโดน damage แรงขึ้นนั่นเองตัวต่อไปเนี่ยที่ให้ตีต่อก็จะเป็นหน้าพุดดิ้งนะหรือใครที่มี อะไรนะมันชื่ออะไรแอล อะไรสักอย่างเออสายอาวุธอะที่ผมแนะนำอะเออก็คือเอาตัวนี้มาเป็นตัวตีอันดับที่สองเพื่อที่จะแปะ debuff บทขยี้นะทุกคนเพื่อทำให้ศัตรูเนี่ยให้บอสเนี่ยโดน damage โดยตรงแรงขึ้นนั่นเองนะแล้วตัวที่สามเนี่ยก็จะเป็นอิโซโกะอันนี้เอามาใช้ skill ulti เพื่อเพิ่ม buff ให้ทีมตัวเองนะก็คือเพิ่มสะท้อน damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะทุกคนแล้วต่อไปเนี่ยอันดับที่สี่เนี่ยก็จะเป็นแม็กซ์สายฟ้านะอันนี้ก็คือไม่มีอะไรนะทุกคนที่เหลือเนี่ยอันดับสี่อันดับห้าอันดับหกเนี่ยคือเอามาตีธรรมดาอย่างเดียวนะเพราะว่าคอจีนั้นเนี่ยมันมี damage ไม่พออยู่แล้วแหละเออคอคอจีนั้นมันเออไม่ใช่มี damage ไม่พอมันมีไอ้ลูกไฟไม่พอมีพลังงานไม่พอให้ใช้ skill ulti ได้หกได้สี่ตัวอยู่แล้วส่วนใหญ่เนี่ยก็คือสามตัวสามตัวเนี่ยเต็มที่ก็คือตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นั่นเองนะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่เหลือเนี่ยก็คือตีธรรมดานี่ก็คือวางไปซึ่งการวางเนี่ยผมแนะนำคือวางตามนี้เลยทุกคนก็คืออิโซโกะตัวที่หนึ่งดรจีนัสตัวที่สองนากาวานตัวที่สามหน้าพุดดิ้งหรือสายอาวุธเนี่ยที่แปะแปะบทขยี้เนี่ยตัวที่สี่แม็กซ์สายฟ้าห้าแล้วก็บิดคิงหกสาเหตุที่วางแบบนี้เพราะว่าตอนที่บอสเจอปุ๊บเนี่ยบอสตีตัวแรกตายก็คือตัวดรจีนัสใช่ไหมซึ่งดรจีนัสเนี่ยมันไม่ได้มีประโยชน์ต่อทีมมากมันมาเพื่อยืนตีธรรมดาเฉยๆไม่ใช่เนี่ยคือโดนบอสตีตายได้เลยนะตัวต่อไปเนี่ยก็จะเป็นอิโซโกะเพราะว่าอิโซโกะเนี่ยแค่รอบแรกอะเราแปะ buff เพิ่มเพิ่ม buff ให้ทีมตัวเองสะท้อน damage ก็พอแล้วเออหลังรอบสองรอบสามเนี่ยใช้ skill ulti ไปก็ไม่มีค่าถูกไหมเออแปะไปก็ไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นก็ปล่อยตายไปนะเพราะว่า buff มันอยู่ถาวรอ่า buff อยู่ถาวรนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่เห็นเปล่าเพิ่มฝั่งทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีคำว่ากี่รอบก็คือแปะถาวรนั่นเองเพราะฉะนั้นแค่รอบแรกแปะก็จบแล้วนะเออเพราะฉะนั้นรอบสองก็ตายได้เลยส่วนรอบสามเนี่ยตัวที่เริ่มตายก็จะเป็นหน้ากากหวานนะอันนี้จริงๆที่ผมมายืนเนี่ยคือมันไม่ตายนะคนคือบอสตีตอนแรกรอบที่หนึ่งใช่ไหมตัวด็อกเตอร์จีน่าตายพอตีเสร็จปุ๊บร่างโคลนมาร่างแรกตีบอสตีรอบที่สองตายแล้วก็มีร่างโคลนตัวที่สองมาอีกก็เป็นตีบอสรอบที่สามอ่ะบอสที่รอบที่สี่ตัวอิโซโกะตายรอบที่ห้าก็ตีร่างโคลนรอบที่หกก็ตีร่างโคลนรอบที่เจ็ดเนี่ยก็จะเป็นหน้ากากหวานอ่ะหน้ากากหวานก็จะเริ่มตายแล้วถูกไหมซึ่งจริงๆเนี่ยหน้ากากหวานไม่ตายนะคนที่ผมจัดแบบนี้คือเผื่อหน้ากากหวานไม่ตายด้วยนะเพราะว่าเราอ่ะมีสิ่งที่เรียกว่าพิเศษอยู่ทุกคนพิเศษเนี่ยจะมีระดับพิเศษที่จะทำให้ทีมเป็นอมตะได้ก็คือมีโล่อมตะนั่นเองนะทุกคนโล่อมตะเนี่ยเห็นปะอิโซโกะผมเนี่ยก็จะมีโล่อมตะอยู่อันนี้คือไปทำด้วยนะเออไปทำด้วยนะเห็นปะโล่อมตะเห็นปะตัวตัวนี้ผมก็มีโล่อมตะเหมือนกันนะซึ่งเนี่ยเวลาบอสตีจริงเนี่ยตีตอนแรกตีด็อกเตอร์จีนัสติดโล่อมตะรอบที่หนึ่งรอบที่สองถึงจะตีตายนั่นเองนะทุกคน แล้วก็รอบที่สามเนี่ยก็จะเป็นร่างโคลนรอบที่สี่ก็ร่างโคลนรอบที่ห้าเนี่ยก็จะตีอันนี้ติดโล่อมตะรอบที่หกก็จะตีตายรอบที่เจ็ดก็เป็นร่างโคลนรอบที่แปดก็เป็นร่างโคลนรอบที่เก้าเนี่ยก็จะติดโล่อมตะรอบที่สิบเนี่ยถึงจะตายนะทุกคนเพราะฉะนั้นคือรอบที่สิบเนี่ยจะอยู่ได้ถึงสี่ตัวเลยนั่นเองนะอ่าแต่ในกรณีที่เราไม่มีโล่อมตะเนี่ยไอตัวนี้ก็อาจจะตายซึ่งผมแนะนำว่าถ้าจะให้ตายเนี่ยเอาเป็นตัวแม็กซ์สายฟ้าเอออันนี้ก็คือยืนแบบนี้อันนี้ก็คือหน้ากากหวานก็ตีต่อไปเพราะมันตีแรงส่วนแม็กซ์สายฟ้ามันตีไม่แรงเท่าสามตัวนี้เพราะฉะนั้นก็เป็นนักเป็นแม็กซ์สายฟ้าตายไปแต่กรณีของผมเนี่ยมายืนแบบนี้เออเพราะว่าหน้ากากหวานผมเนี่ยปั้นโล่อมตะไว้นั่นเองทุกคนนี่เวลาจัดก็คือจัดแบบนี้เลยแต่ถ้าไม่มีโล่อมตะก็สลับกันแค่นี้ไม่มีอะไรนะแล้วก็ skill rune เนี่ยคือ skill rune เนี่ยที่ผมแนะนำก็จะเป็นโล่อมตะเพราะว่าเลือดเนี่ยได้ไปก็ไม่ช่วยอะไรเออแล้วก็อันนี้ก็จะอันไหนแรงก็เอาอันนั้นนะสำหรับ skill active rune เนี่ยอันไหนแรงเอาอันนั้นแต่นี่คือเกาะอมตะนะทุกคน คือจริงอ่ะเกาะอมตะก็ไม่มีผลหรอกเพราะว่าเราใส่โล่อมตะให้ทุกตัวแนวหน้าอยู่แล้วไงเออเพราะฉะนั้นก็แทบไม่มีผลนะเพราะฉะนั้นการจัดทีมก็คือประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวผมจะไปลองเล่นให้ดูกันนะ นี่จัดตามนี้เลยนะอ่ะผมก็ไปเลยเออไปเลยสู้บอสชิวๆเนี่ย อ่ะตอนแรกเราเปิดว่าหน้ากากหวานไปปุ๊บแปะ buff damage แรงขึ้นอ่าทำให้บอสโดน damage แรงขึ้นนะเวลาโจมตีเนี่ยป่ะเวลาโดนโจมตีจะมีคำว่ารับ damage ซึ่งแต่ละตัวที่ตีเนี่ยมันเท่ากันอย่างนี้คือสี่สิบเก้าอันนี้แปดสิบสองผมดูแค่สองตัวหน้านะเนี่ยป่ะแปดสิบสองตัวเดิมขึ้นแปดสิบสองเพราะว่าไอ้ไอ้รับ damage ของไอ้ตัวหน้ากากหวานเนี่ยมันจะทำให้ตัวละครที่โจมตีเนี่ยทำ damage เพิ่มขึ้นของตัวเองนั่นเองก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวละครตัวนั้นนะอย่างหน้ากากหวานผมปั้นสุดแล้วมันก็จะเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเออแต่ละตัวแตกต่างกันเริ่มต้นเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมปั้นสุดอะไรเงี้ย อ่าก็คือได้ตามนี้เลยเนี่ยเวลาตีก็ตีไปบอสตีทีเดียวแตกรอบแรกตูม แตกไปติดโล่มาแตกปะโล่มาตะรอบสองตีถึงจะตายอะไรแบบนี้คือไล่ไปเรื่อยๆนี่ผมก็กดเปิด ulti ให้หมดเลยนะเออแล้วก็ลูกไฟอย่างที่ทุกคนสังเกตมันจะใช้ ulti ได้แค่สองตัวเออสองตัวเองอย่างมากก็สามตัว ซึ่งผมก็จัดแบบนี้เลยเพราะว่าหลังที่อิโซโกะตายเนี่ยแล้วมันใช้ได้สามตัวเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็จะได้ ulti ไปทีนึงซึ่ง ulti มันก็แรงอยู่เออ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยแล้วรอบต่อไปอ่ะมันจะพลังไม่พอก็ค่อยตีธรรมดาอะไรแบบนั้นนะทุกคนเนี่ยผมก็จัดแบบเนี้ยตีไป ไล่ไปเรื่อยๆสิบรอบทุกคนซึ่งผมไม่เล่นให้ดูหรอกสิบรอบเพราะมันนานมากนะสิบรอบนานแบบนานจัด เนี่ยเห็นเปล่าตายปุ๊บร่างโคลนมาปั๊บซึ่งร่างโคลนเนี่ยไม่ได้โจมตีหรอกเพราะว่าร่างโคลนเนี่ยมันจะโจมตีหลังบอสนะเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยไล่ไปเรื่อยๆ คือตรงเนี้ยผมก็ใส่ไอ้นี่ด้วยนะใส่กลยุทธ์ด้วยนะไล่ ulti เนี่ยเห็นเปล่าซึ่งกลยุทธ์ไล่ ulti ที่ผมแนะนำเนี่ยก็จะเป็นกลยุทธ์ไล่ ulti ฝั่งปีศาจนะทุกคนเห็นเปล่าเพราะว่าไอ้ตัวอิโซโกะเนี่ยมันจะไม่มีพลังพอที่จะใช้ skill ulti รวมถึงไอ้ตัวฮีโร่เนี่ยมันมีไม่กี่ตัวเห็นเปล่าสองตัวผมเอาหลายตัวดีกว่าสามตัวไล่ ulti เยอะกว่าแล้วก็มีการแปะ debuff ทุกตัวเออทุกตัวมีแปะ debuff เพราะฉะนั้นเนี่ยดีกว่าแน่นอนส่วนอันเนี้ยมันไม่มีแปะ debuff อยู่แล้วนะ skill ulti ก็เลยไม่เอานั่นเองเออเนี่ยก็คือไป ตูมสะท้อนไปแรงแล้วผมไม่รู้ด้วยนะว่าไอ้ skill ulti ของอิโซโกะเนี่ยมันทำการแปะ debuff แบบซ้อนทับได้หรือเปล่าแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพิ่มอีกก็เป็นสี่สิบเพิ่มอีกก็เป็นหกสิบเพิ่มอีกก็เป็นแปดสิบเพิ่มอีกก็เป็นหนึ่งร้อยอันนี้ไม่รู้นะทุกคนเอออันนี้อาจจะต้อง ไปเดี๋ยวผมไป slow วิดีโอดูแล้วกันว่ามันเพิ่มไหมซึ่งถ้าเพิ่มเนี่ยเดี๋ยวผมคอมเมนต์ไว้ปักหมุดไว้แล้วกันเนาะเออคอมเมนต์แล้วก็ปักหมุดไว้ว่ามันเพิ่มไหมถ้าไม่เพิ่มเนี่ยมันก็จะเท่าเดิมทุกรอบแต่ถ้าเพิ่มเนี่ยมันก็จะทวีคูณไปเรื่อยๆนั่นเองแต่รอบก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเองนะคนนี่อันนี้โดนไปสามหนึ่ง สามหนึ่งอ่ะต่อไปเดี๋ยวจะได้ ulti แล้ว อันนี้เห็นเปล่าก็จะโดนไปเรื่อยเนี่ยเห็นเปล่าร่างโคลนหมดแล้วต่อไปอิโซโกะจะเป็นตัวต่อไปที่ตายนั่นเองนะทุกคนอ่าอันนี้ก็คือ ulti ไปแรงๆ คือถ้าสมมติมันซ้อนทับได้เรื่อยๆเนี่ยอาจจะเปลี่ยนระดับเป็นอิโซโกะ ulti ก่อนตัวนี้เออเพราะว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันแรงนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของบอสมันแรงสุดแล้วอิโซโกะอาจจะเปิดตัวแรกเลยต้อง ulti แน่นอนเลยเพราะมันแรงจัดๆอะไรแบบนั้นอันนี้ก็ขึ้นอยู่เนาะเดี๋ยวผมอ่าเพิ่มเติมในคอมเมนต์ปักหมุดละกันนะอ่าเดี๋ยวผมกดข้ามเลยกันโอ้แรงแตกแต่ติดโล่มาแตกป่ะรอบให้อยู่ตรงนี้อยู่เลยเออเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้ากากหวานผมไม่ตายอยู่แล้วนะเออแล้วก็โจมตีแบบนี้ไปเรื่อยๆนะทุกคนเนี่ยมันก็จะแบบได้ damage สูงสุดเท่าที่เราจะทำได้แล้วนะ เออเท่าที่เราจะทำได้ก็ประมาณนี้เออตามนี้นะอันนี้ผมก็มาเล่นให้ดูซึ่งที่ผมจะแนะนำต่อไปก็จะเป็นกลยุทธ์นะกลยุทธ์เนี่ยอย่างที่ผมบอกก็คือแปะไล่โจมตีให้ฝั่งปีศาจดีกว่าเพราะว่าฝั่งปีศาจของเราเนี่ยมีเยอะกว่าฝั่งฮีโร่เออเนี่ยผมเปิดให้ดูเห็นปะฝั่งปีศาจเนี่ยเยอะกว่าฝั่งฮีโร่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลยุทธ์ไล่โจมตีเนี่ยให้ฝั่งปีศาจอย่างเดียวดีกว่าเนี่ยหนึ่งเอ๊ะทำไมมันวางแปลกๆอ่ะวางเนี้ยก็คือหนึ่ง สอง สามตัวแล้วก็แปะ debuff หมดเลยแล้วอิโซโกะถ้าสมมติซ้อนทับได้เนี่ยก็จะยิ่งเยอะกว่าเดิมนะส่วนดรจีนัสเนี่ยมันไล่โจมตีไม่ได้อยู่แล้วนะมันมันเป็นไล่โจมตีฮิวไอ้พวกไล่โจมตีฮิวมันจะไม่ไล่โจมตีนะอ่าเพราะฉะนั้นก็คือเยอะกว่าเนาะเยอะกว่าเพราะฉะนั้นก็เอาอันนี้ไปเลยนั่นเองนะทุกคนรวมถึงทุกตัวเนี่ยมันมีการแปะ debuff หมดเลยนะเออมีการแปะ debuff หมดเลยเพราะฉะนั้นมันก็คุ้มกว่านั่นเองนะแล้วก็ไอ้พวกการ์ดพวกอะไรเนี่ยก็คือใส่เท่าที่มีอ่ะเออไปเอาตัวหลักมาใส่นั่นเองคือใส่เท่าที่ใส่ได้ใส่โจมตีให้หมดไม่ต้องใส่เลือดทุกคนเพราะว่าไอ้ไอ้ตัวเนี้ยอย่างที่บอกโดนตีทีเดียวตายใส่เลือดมาไงก็ตายอยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยใส่โจมตียัดยัดโจมตีอย่างเดียวไปเลยดีกว่านะเออโจมตีเท่าที่จะโจมตีได้นั่นเองนะทุกคนแล้วก็พวก rune เนี่ยเออพวกทักษะพวกทักษะเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย ก็คือเอาที่จะใส่ได้อะอาจจะโยกตัวละครหลักมาใส่ก็ได้เพิ่มโจมตีอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าหน้ากากหวานเนี่ยผมก็จะแนะนำเป็นนี้นะแผ่นฉีกขาดเออแผ่นฉีกขาดเนี่ยคือใส่ไปมันจะเพิ่ม
僕は正義の味方だ。
damage ไอ้ damage ที่แปะไปเป็นเปอร์เซ็นต์ซึ่งการเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันดีกว่าเพิ่มเป็นค่าคงที่เนี่ยเพราะฉะนั้นก็คือใส่แบบนี้ไปส่วน Beast King เนี่ยคือมันมีการแปะรับ damage เหมือนกันแต่ว่า
竜王はいかなる相手でも決して手は抜かぬの。
รับ damage ของ Beast King เนี่ยมันแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เออเนี่ยมันไม่แรงแต่หน้ากากหวานเนี่ยมันจะแรงกว่าเนี่ยคนคือทำห้าดาวเหลืองห้าดาวม่วงเนี่ยมันก็จะแรงขึ้นไป
僕は正義の味方だ。
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ไอ้รับ damage เนี่ยเวลาแปะเนี่ยมันซ้อนทับไม่ได้มันจะยึดอันที่สูงที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้รับ
速やかに正義を執行したまでさ。
damage ของตัวหน้ากากหวานจะเป็นตัวรับ damage ที่แสดงผลอยู่ตัวเดียวของ Beast King ไม่แสดงเพราะว่า Beast King มันน้อยกว่าไงแล้วมันซ้อนทับไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ไอ้ damage เนี่ยก็คือเอาของหน้ากากหวานเนี่ยเออใส่ตัวเดียวเลยเอาดีที่สุดเลยเออใส่ตัวเดียวที่เหลือก็โจมตีแต่ว่าส่วนของ Beast King เนี่ยอันนี้คือมันไม่ได้แสดงผลก็อาจจะเปลี่ยนเป็นแผ่นโจมตีแทนเออก็คือใส่แผ่นโจมตีแทนถ้าเลเวลเยอะกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างที่ทุกคนเห็นคือแผ่นโจมตีผมเลเวลสามไงแล้วผมขี้เกียจโยกตัวหลักมาผมก็เลยใส่นี้ไปแทนเออแต่จริงคือใส่โจมตีนะที่เหลือก็คือใส่โจมตีเน้นโจมตีอย่างเดียว
竜王 はいかなる相手でも決して手は抜かぬのだ。
Beast King เนี่ยนอกจากโจมตีแล้วก็อาจจะเป็นไล่โจมตีอะไรแบบนี้ก็คือใส่มานะเพราะว่า Beast King เนี่ยไล่โจมตีด้วยอะไรแบบนี้นะคนเออที่เหลือก็ใส่โจมตีอย่างเดียวอะไรพวกเนี้ยหรือบางตัวมี damage โบนัสอย่างเนี้ยมี damage โบนัส damage เผาไหม้เนี่ยก็อาจจะใส่เอ่อพวกทักษะที่มีการเพิ่มโบนัส damage อะไรพวกเนี้ยก็ได้นะก็แล้วแต่คือใส่เท่าที่ใส่ไปอะมีอะไรก็ใส่ไปทุกคนไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นก็ได้นะเพราะว่ามันมันห่างกันไม่เยอะหรอกไอ้ตรงเนี้ยที่เพิ่มไปเพราะว่ามันเป็นระดับระดับต่ำอะเออมันระดับต่ำ
竜王はいかなる相手でも決して手は抜かぬのだ。
damage มันอาจจะไม่เยอะแต่ก็เอาเท่าที่ได้อะเออเท่าที่ได้นะทุกคนอ่าก็คือประมาณนี้นะที่ผมมาแนะนำทั้งหมดนะก็ไม่น่ามีอะไรแล้วเปล่ากลยุทธ์ไปแล้ว ทักษะไปแล้วอุปกรณ์คือยกมาใส่ไม่ต้องอะไรเลยโจมตีอย่างเดียวพูดไปแล้วตัวละครที่จัดเผื่อก็พูดไปแล้วเออเผื่อเผื่อไปแล้วเนาะตัวนี้ตายไม่มีตัวนี้ก็เอาตัวนี้แต่สองตัวเนี้ยน่าจะมีกันหมดอยู่แล้วเอออ่าก็อืมก็ถ้าไม่มีก็อาจจะเอา Snake มา Snake เนี่ยไล่โจมตีแรงอยู่เออถ้ามันติดต้านทานนะแต่ส่วนใหญ่ตายก่อนน่ะสิโอเคคือตัวที่เหลือเนี่ยผมมองว่ามันไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์อะคือมันไม่ค่อยมีมีแบบ impact ขนาดนั้นน่ะเออมันไม่มีผลกับเกมขนาดนั้น damage อะไรพวกเนี้ยไม่ขนาดนั้นแต่ตัวที่ผมพูดไปนี่คือหลักๆเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทีมก็คือตามนี้ทุกคนการจัดลำดับการโจมตีตามนี้เลยนะอ่างั้นวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้วขอทุกคนโชคดีไม่เกลือวางแผนอะไรก็เป็นไปตามแผนนะหวังอะไรก็เป็นตามที่หวังแต่ถ้าอะไรๆก็ไม่เป็นใจเนี่ยก็ถือว่าซวยแทนผมแล้วกันแล้วถ้ามีความคิดเห็นหรือไอเดียอะไรเนี่ยก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันด้วยนะงั้นไว้เจอกันใหม่ See you ครับทุกคน